ไอโยสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกวัยทุกท่านเลย อยู่กับผม TwoTimeGSK วันนี้ก็มาอยู่ใน map ของ Anime Last Stand นะครับห่างหายกันมาประมาณ แปดถึงเก้า วัน วันนี้เรามารีวิวทางด้านของตัวละคร Anos เรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับของผมใช้เป็นทางด้านของ Anos buff grid เรามาดู passive แรกกันดีกว่านะครับผมนะนะครับเขาจะบอกว่าเออในทุกๆ ห้าสิบ วินาทีนะครับ unit จะติด stun เป็นเวลา สิบ วินาที หลังจากที่ stun หายไปก็คือจะได้รับทางด้านของ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ระยะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ critical ห้าเปอร์เซ็นต์หลังจาก unit ฟื้นคืนชีพเปอร์เซ็นต์ความเสียหายจะเพิ่มเป็น สอง เท่า ก็คือความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มเป็น สอง เท่านะครับสามารถ stack นะครับก็คือเขาจะบอกว่าความเสียหายนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในวงเล็บนะครับ อ่าระยะเพิ่มขึ้น สามสิบ อัตรา critical บวกอีก สิบห้า นะครับผม ก็คือทุกๆ ห้าสิบ วินาที unit ของเราจะถูก stun เป็นเวลา สิบ วิ หลังจากที่หายจาก stun แล้วนะครับ จะได้รับ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ระยะ สิบ ก็ critical rate อีก สิบ ก็คืออัตราการเกิด critical นั่นเอง น่าจะเกิดซ้ำกัน สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ stack กันได้สูงสุดก็จนถึง สามสิบ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถูกหรือเปล่า คิดว่าน่าจะประมาณนี้ Retraction Eye ทุก ห้า ครั้งนะครับจะใช้ท่าการปฏิเสธนะครับทำให้เอฟเฟกต์ศัตรูนะครับพวกธาตุของศัตรูเนี่ยจะหายไปเป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีเวลา cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินาทีต่อศัตรูหนึ่งตัว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะที่ผมแปล เมื่อศัตรูโจมตีฐานนะครับ หากฐานมีมีสามสต็อกขึ้นไปก็คือหลักๆ ก็คือเริ่มเก็บไปมีอยู่ ห้า อยู่แล้ว ดังนั้นนะครับฐานมีสต็อก สาม ตัวขึ้นไปนะครับเป็นเวลา สิบห้า วินาทีถัดไปศัตรูที่โจมตีฐานจะถูก warp กลับไปยังจุดเกิดนะครับใช้ได้ครั้งเดียวที่ถูกหยุดเวลานะครับจะได้รับความเสียหาย สอง เท่า และมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะได้รับความเสียหาย ห้า เท่าของ unit ปัจจุบัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสติดไอ้ห้าเท่า เอฟเฟกต์เริ่มต้นประมาณนี้นะครับ stack โดยรวม หกล้านระยะ ห้าสิบหกนะ cooldown สองจุดหก Critical Chance อยู่ที่ หกสิบ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ต้องไปลุ้นเหมือนคิริโตะที่จะต้องตีทับ stack ให้ได้ เจ็ดสิบห้า นะ เปิดมาพี่แกได้เลย หกสิบ แน่นๆ เราไปดูอัปเกรดขั้นแรกนะครับ อัปเกรดขั้นแรก หกพัน นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้ว damage เพิ่มระยะเพิ่มไม่มีอะไรนะครับ ขั้นที่สี่นะครับ ขั้นที่สี่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย Dark Magic Dark Beam โอเค อัพไป เปลี่ยนแอนิเมชันหรือเปล่า มันต่างอะไรจากการพุ่งไปต่อยตรงไหน มันต่างจากการไปต่อยเมื่อกี้ไหม ต่างกันที่เอฟเฟกต์มืดเหรอ แค่นี้ใช่ไหม หรือผมอาจจะไม่ได้ปรับสุดวะ ก็น่าจะปรับสุดนะคนดู คิดว่าน่าจะจะเป็นการกระโดดเข้าไปโจมตีนะครับ เรามาดู stack หลังจากที่อ่าเอฟเฟกเปลี่ยนนะครับผมนะ damage อยู่ที่ เก้าสิบห้า ล้านนะครับผมระยะอยู่ที่ หกสิบสาม cooldown อยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีนะครับ ห้าสิบเก้า วินาทีอ่า สี่จุดห้าเก้า วินาทีนะครับ critical ยังคงเป็น หกสิบ เหมือนเดิม โอเค อัพไปเรื่อยๆนะครับ คงไม่มีอะไรแล้วนอกจาก buff stack ไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้ เรามาดูขั้นที่ สิบ นะครับ ขั้นที่ สิบ เป็น Dark Magic นะครับ Plant Destroyer นะครับโอเค เราก็คงไม่หวังอะไรแล้วนะครับ มันชื่อว่า Plant Destroyer นะครับ เป็น Dark Magic นะครับเป็นมนต์ความมืดนั่นแหละนะอ่ะหลังจากอัพขั้นที่ สิบ นะครับ มาดู damage นะครับ damage อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับผมนะระยะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ด นะครับ cooldown อยู่ที่ เก้าจุดแปดสี่ วินาทีนะครับ ค่อนข้างที่จะโจมตีนานพอสมควรเลยนะ critical ยังคงอยู่ที่ หกสิบ นะครับ โอเค ที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นสุดท้ายก็คือจะได้ damage นะครับแบบเป็น skill กดมานะครับเป็น passive skill กดนะครับ เรามาดูหลังจากอัพเต็มนะครับ อัพเต็มอยู่ที่ หกร้อยห้า ล้านนะครับผมระยะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหก นะครับ cooldown อยู่ที่ เก้าจุดแปดสี่ วินาทีนะครับ critical chance หรืออ่าโอกาสติดคีอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็จะได้ skill กดมานะครับ Seven Step Destruction ออกเสียงถูกปะเออช่างมันเถอะ ก่อนที่จะกดใช้นะครับ เรามาดูความสามารถ skill กดก่อน skill กดเนี่ยความสามารถง่ายมาก สร้างความเสียหายนะครับให้แก่ศัตรูทั้งหมดใน map นะที่อยู่ในระยะ remove ก็คือหักสองนะครับต็อกด้านบนนะครับผมนะมีห้าทับห้านะครับผมหลังจากที่เรากด skill ใช้แล้วนะครับสองครั้งไม่ใช่ดิสองครั้งเลยหลังจากที่เรากด skill ไปแล้วนะครับผมนะความเสียหายนะครับที่สต็อกจะหายไปก็คือสองนะครับผมนะก็คือ ห้า จะถูกหักไป สอง เหลือ สาม จนกว่าจะเหลือหนึ่งนะครับเหลือ หนึ่ง ชิ้นนะก็คือ หนึ่ง สต็อกนะครับผมนะเหลือ หนึ่ง สต็อกทับห้าหลังจากใช้ความสามารถนี้ครบ เจ็ด ครั้ง ในการใช้ครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหาย สิบ trillion นะครับเป็น damage สิบ trillion ให้กับศัตรูทั้งหมดใน map หยุดเวลา หกสิบ วินาที เอช พี ปัจจุบันของศัตรูทั้งหมดบนแผนที่เนี่ยจะลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับความสามารถของพี่แกนะเดี๋ยวเรามาลองกดใช้เล่นๆดูก่อนละกันนะครับว่ามันหักศอกจริงหรือเปล่านะกดไปเลยนะอ่ะกดสองนะครับหักไปเลยเฮ้ยกดสองเลยกดหนึ่งครั้งนะครับหักไปสองครบเจ็ดครั้งแล้วนะครับครั้งถัดไปนะครับก็จะสร้างความเสียหาย unit ทั้งหมดใน map นะครับผมอ่าสิบ trillion ใช้ยังไงให้ครบเจ็ดครั้งนะคิดว่าน่าจะใช้กับโจลูโน่นะฮะเอาโจลูโน่มาต่อยแล้วได้ heal heal stack นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะใครที่ลองเอาไปใช้แล้วก็ดีหรือระยำแค่ไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะกันนะครับนะสำหรับตัวนี้ก็ น่าหาสำหรับคนอวยนะครับแล้วก็ skill การใช้อาจจะยุ่งยากไปนิดนึงนะครับกว่าจะเก่งก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนมานิดหน่อยนะครับนั่นก็คือเลือดฐานของเรานั่นเองนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ See you again next time ไว้เจอกันครับ